สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาตยาครับ จากที่เราไปแบกอ้อยมาเมื่อเช้า ปลูกนะครับ ปลูก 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 ปลูกไป นี่ อันนี้เราปลูก อันนี้เราปลูกตั้งแต่สงกรานต์นะครับ นี่เราปลูกตั้งแต่สงกรานต์ อันนี้เราปลูกเดือนตุลา ปลูกนู่น ปลูกไปนู่น ถึงนู่น ถึงยอดไม้นู่น ถึงต้นกระหันล้มนู่นนะครับ MU 49 อันแปลงนั่นก็คันนี้แหละหยอดนะครับ เราก็ปลูกไร่ละ 900 บาทนะครับ เหยียบผมแล้วเขาจะดูไหนเรา อันนี้กองเราก็ทำเองนะครับ กอง ซื้อโบมาใส่เอง ฟิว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  จุบจับ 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 เอา หยอด หยอด ยัด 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 ปุ๋ยเราไม่ใส่นะครับ เดี๋ยวเราให้มันงอกมันมาแล้วเราค่อยใส่นะครับ อันนั้นกับปุ๋ยไม่ใส่นะครับ เพราะว่ามันเป็นที่ใหม่ มันงามอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ย มันเป็นที่ใหม่ที่แบบที่ไม่เคยปลูกอ้อย มันก็เลยงามนะครับ อันนี้ก็อ้อยฟรีนะครับ นี่อ้อยฟรี ถ้าไอ้อ้อยมาปลูก โอ้ย เอามันแล้วเนาะ ให้อ้อยมาปลูกก็ปลูกแล้ว ที่มาปลูกอะไรมันนี่ โอ้ย อ่ะ เรามาเติมอ้อยแคะก่อนนะครับ <laughs> ป๋าหัวเราะ
อันนู้นกันนานๆ นะ ยัด
เออ เออ ป๋าหัวเราะ
อันนี้ใส่กันจับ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 
อันนี้ อันนุ่น อันนุ่นยาวนะครับ อันนุ่นทั้งยาวทั้งหนัก อ้อยฟรีเนาะ ใครจะไม่หยอดเนาะ
เจ้าของอ้อย โอ้ ของอ้อยขีดตะนีไม่กล้า
นี่ฮะ นี่ครับ
กล้าจ้างเขาไป
นี่ มันไม่ใช่ มันไม่มีคน ผมไปเขี่ยวเอาไอ้เนี่ย กองทัพบกแล้วเมื่อเช้าเนี่ย มันบอกกันจะไปตัดอ้อย
ไปก็ไม่เรียกเลย
กูถามมันแล้ว ถามมันว่ามันจะเอาไอ้ไปยกอ้อยวะ
เนี่ย เป็นไดอ้อย เนี่ย เนี่ย ผมว่าปลูกแล้วไม่ได้ใส่ปุ๋ย ผมก็เลยไปหาอ้อยมาปลูกซะเลย นี่เป็นได เสาปลูกมันเลยนะครับ ปลูกอ้อยดูนี่ รุ่นก็ไม่ได้ทำอะไรนักหนาเลยนี่ อ่ะ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ